มือครับ
เจ้า
เขาบ่เอาเลย
โอ้โหยังสวยเลยจ้า
เขาคือบ่เอา นี่กินครับนี่
มันมากินนะ
เขาคือบ่กินครับกิน
อ๋อ
เขาคือตี
เพิ่นเลือกเอาแต่จีจีมันนะ
เขาคือตี
โอ้
เก็บเอาว่ะ
เขาคือตี
ทำไมพี่เสียได้ไหม
งามเลย
พ่อหมู่แรกค่ะ
ตีนเจ้า
เขาคือตี
สวัสดีค่ะ
เขาตีผิดเลยเขาบอก
มื้อนี้มากับ อีสานพาลุยกับครัวอีสานบันทุ่ง
สวัสดีครับ
วันนี้มาลุยด้วยกันค่ะ มาเจอหมู่แรกจ้าพี่น้อง ขาวจานพาน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สาวนิด
โอ้
จีจีจี
คุณน่ะป้าดตรงกันนะ โอ้โห สวยจัง
จีจีทั้งนั้นมั้ง
ไหนพอแล้วแม่ โอ้โห
นี่ก็แม่นี่
สวยๆเลยค่ะ
นี่ก็แม่นี่
มื้อนี้มาอำเภอแม่ใจจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุยด้วยกันเลย โอ้โห
โอ้โห
<laughs> เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ความชุลมุนวุ่นวายแล้วเนาะ
<laughs> เบิ่งบรรยากาศ เก็บเห็ดหมู่ใหญ่จ้าเห็ดหน้าเขียวหมู่บักใหญ่ <laughs> เห็ดเพิ่งก็เริ่มเฒ่าแน่และจ้ะ อันนี้ผู้พาขึ้นเพิ่นเก็บใส่ตาให้จ้ะพี่น้อง
เออเออตกตกตก
<laughs> เห็ดอะไรสวยๆค่ะ จีเห็ดดินก็พ่อได้จ้ะ จีเห็ดดินหรือเห็ดด่านเนี่ย โอ้เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้ง งามจนแบบอยากให้หมู่มาเห็นบ่อยากเก็บอ่ะ <laughs> สวย งามค่ะพี่น้อง มีอีกหนึ่งดอกค่ะ จีล้วนๆ จีเฮ็ดทานจ้ะ อันนี้อยากเท่าแล้วจ้ะ เบิ่งจีเฮ็ดแดงน้อยจ้ะ กำลังเป็นจีเลยจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นจีเป็นจีเลยค่ะ
เอาไปจีมันน้อย
เนี่ยค่ะกำลังมุดดินขึ้นเลยจ้ะ
พระมันจะ เนี่ยกันกัน
<laughs>
กันกัน
อุ้ยเห็ดตะไคร้ อ่ะ เห็ดโคนปวก ตัดเอาเลย มันคือบ่มีหมูมันเนาะ เห็ดแดงน้ำหมากค่ะ เถาละ เห็ดแดงน้ำหมาก สองดอกสามดอกซ้อนเลย เท่าแล้ว เห็ดเขาแป้งหลาย
นี่ตอนลงนี่ทิ้ง
เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเพิ่นใจพี่น้องเพิ่นหาบลงมา หมู่เฮากำลังขึ้นกันเนาะ เพิ่นหาบลงมาพี่น้องเบิ่ง
ได้ได้
โอ้โห
ได้เห็ดหยังกันเฮ็ดแดงเฮ็ดแดงหลวงอะ
ปาด
เฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังเนี่ยมีกันเลย
เขามาเจ็บจับมือ
เฮ็ดแดงหลวง
จนเหลือค่ะ
นี่ค่ะเพิ่นเพิ่นกระบุง
ขออนุญาตนะจ้า
ขออนุญาตเด้อค่ะ
เอาเสื้อไปแล้วไปเลย
เออขอเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้โหแต่ละคนพี่น้องมึง
เนี่ยยาย
มีหลีจ้ะ
ยายอยู่ตอน
เบิ่งว่ารถบังตาเนี่ย
กระตาเพิ่นก็เป็นตาฮักตาฮักน้องสาวนิด มึงเนี่ย กระตาเพิ่นเป็นตาฮักขนาดเลย โอ้โห
ถ้าจะเอาไปจังไดแท้
เนาะ
นั่นนะนี่ก็
ขยันเพิ่นพายมาพี่น้องสวยสวยค่ะ
เออนี่ช่างนี่ก็ค่อยมันเต็มเนาะ
สวยค่ะ
อันนี้ที
อืม
มันห้องเหมือนกัน
แดงหวัง
เบิ่งกระตาเนี่ยตาฮักตาฮักเนาะ
ปอม อ๋ออันนี้เป็นซ่าปอม
กระซ่าปอมบ้านเฮาเอิ้นกระตาเนาะเพิ่นเอิ้นกระซ่าปอม โอเค
เส
สวยๆเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ดอกจ้ะพี่น้อง สี่ดอกค่ะ ตัดเอาแบบนี้เลย
มันก็มีนี่แดงแต่
อันนี้บะแดงแต่เนาะ
นี่สีแดงแต่ หรือว่าเป็นปลาสีแดงให้
ว้ายสวยสวย
เอาเลยครับเลย
เอาเลยเอา
แล้วนี่จงบางที
เจ้า
อาเจีย
<laughs> สวยๆแล้วค่ะออกไปไหมอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดแดง
นี่สองสี
จ้ะ โหสวยงามค่ะ
ครับนะ
อันนี้ผู้นำทางเก็บมาให้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ซอยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นเคลียร์ซอยเมื่อกี้ค่ะ พี่น้องมึงดอกนี่ ยางเผายางใหญ่เลย
ถ้ามันออกเหลืองๆอะเอาละ
เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง
มันไม่
แต่ว่าเริ่มบ่เริ่มละเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้วเฒ่าหมดเลย เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้ะ ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ยเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง น้องเห็นแล้วพูนซองมึงอยู่ในพุ่น เห็นบ่เห็นไหมเอ่ยป๊าดสี่ดอกอยู่นับกัน
โอ้สีแดง ไหน
เลี้ยงใส่ลายเลยจ้ะเนาะ สวยเนาะแดงแบบ ออกไม่ไหมเลย จ้าออกไม่ไหมเลย
อันที่ที่เขาได้ที่แดงแบบ
ว้ายพุ่น
แต่
หนูเคลียร์จีมันออกเห็นมั้นั่นน่ะ <laughs> หนูเคลียร์จีมันออก โหแดงจึงครึ่งแล้วจ้า แดงจึงครึ่งเลยเดี๋ยวเก็บ พี่น้องเบิ่ง ออกใหม่ๆเลยค่ะ รุ่นเดียวกันหมดเลย อู้ดอกหนึ่ง สวยๆเลยจ้ะเบิ่ง บู๊ยงามคักเลี้ยงใส่ลาย เก็บเลยค่ะพี่น้อง เอาตาก่อน เนี่ย โอ้ยขาไหม โอ้โห นี่สองดอกจ้า โห นี่สองดอกเลยค่ะ อยู่ตามคลองเนาะเจ้าเนาะ วู้ งามเลย งามค่ะอีหลี โอ้ เห็ดทานทั้งนั้นเลย จีหน่อย ว้าย ป้าดเห็นอะไรพี่น้อง หักซ้ำ สีสวยๆเลยค่ะ โอ้ งามอีหลีเนาะ เออ หญ้าบาดนี้ ป๊าด เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้พี่น้อง <laughs> เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ ขนาดเฒ่ายังมีสีอยู่ เบิ่ง โอ้ บ่เอา ป๊าด มาเบิ่งซอยกัน ว้าย คือมางามแท้ งามเนาะ ป๊าด บานกับบานแบบอย่างงามแล้วไง แดงจึ้งครึ่งอยู่เนี่ย
ขึ้นนาแล
สวย หน้าแหล่กับพ่อหน้าแหล่ คุณนะ คุณนะ
อ่อมพ้นอยู่
โอ้ย สวยงาม พี่น้องเบิ่งหมู่นี่ ป๊าด บักหลายจ้ะ โอ้โห หลายคัก พี่น้องเบิ่งงามอีหลีจ้ะ เรียงใส่หลายอ้อมโพนอยู่เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ้านเฮา วรรณภาพาลุยนี่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้โห อุ้ย สะออน สะออนค่ะ สะออน ตัดตีนไปเลยค่ะ มือหนึ่งถือกล้องเนาะ ถ่ายคนเดียวค่ะวันเนี้ย ไล่ตัดหมู่นี้เลยจ้ะ ป๊าด พี่น้อง งามงามงาม งามคัก งามคักเลย หน้าเขียว หน้าแหล่สวย แข็งแข็ง ออกไปนอนี่ เห็ดเปิ้นเพิ่นอยู่พี่น้อง สีบ่เพิ่น พุ่นน่ะ มีลูกมันนำ โอ้ มีจีอยู่เห็ดหน้าแหล่ น่ะ น่ะ อันน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย เฒ่า พี่น้องเพิ่นเก็บใส่ตา สวยๆ เลยค่ะ สองดอก สามดอก พ่อเก็บมากะ ว้าว ดู สวยงามค่ะ <laughs> เลิศ มุดขี้ดินขึ้นจ้า มุดขี้ดินขึ้นเลยจ้ะ อยู่ใต้ขี้ดินพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นจีน้อยอยู่จ้ะ เป็นจีเล็กอยู่ แข็งๆ เลย เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง อันนี้มันจีเห็ดหยังน่ะ จีเห็ดด่าน โอ้ จีเห็ดแดง กำลังขึ้นสีค่ะ ให้เคลียร์ให้พ้อจ้ะพี่น้อง มาเอาฮอยเก่าเพิ่นค่ะ มาเคลียร์นำฮอยเก่าเพิ่น ก็ยังได้อีก โอ้ สามดอก สามดอก สามดอกพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง เรียงกันเลย เรียงกันเลย ที่เก่าเพิ่นจ้ะ โอเค ตัดกันเลย เนาะ
หนามันก็ใหญ่หน่อย
ยังบ่ขึ้นสีเลยจ้ะ
สียังออกจ้ะ
นี่ยังไม่ออกสีเลย เห็ดแดงกอใหญ่ นางยังไม่แดง
บ่ได้คิดถึงท้อง
ป่ามัน
เป็นป่ามันละ
เป็นป่ามันเลยค่ะ มีแต่จีล้วนๆ เลยจ้ะพี่น้อง กำลังจะเป็นสีแดงนิดหนึ่ง ออกนำกันทีละสองจีจ้า บ่ทันได้ขึ้นสีอยู่เนาะ ความจะเป็นสี สีแรงๆ สวยๆ เลยค่ะ นำก้นเพิ่นเลยนี่ นำก้นเพิ่นเลยจ้ะนี่ เห็ดหน้าแหล่ดอกบางค่ะ ดอกน้อยๆ แต่ว่าสีแหล่ดีดีจ้ะ เห็ดหน้าแหล่เป็นหมู่อยู่ เปิดแฮงหลาย ไอ้นี่กระเด็น พ้ออีกแล้วจ้ะ โอ้โห อุ้ย จีน้อยก็มี เห็ดดินเห็ดถ่านมีแต่ดอกหนุ่มๆ จ้ะ ป่านี่ เห็ดดินกำลังเกิด เห็ดดินเห็ดถ่านสวยๆ เปิดใบตองออกมีแต่อันเดียวจ้ะ เห็ดนั่นแหละสวยๆ เห็ดถ่านกับพ่อเห็ดถ่าน จีเห็ดถ่าน โอ้ นี่อ่อนแล้ว อยู่นำก้อนหินค่ะ ว้าว พี่น้องเบิ่งเห็ดหน้าแหล่จ้า ออกอ้อมนี่เลยค่ะ เบิ่ง สิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ ข้างก้อนหินค่ะ จ้าเบิ่ง เบิ่ง แหล่เอ็นเอ็นจ้ะ หมู่ใหญ่เลยค่ะ พุ้นน่ะ เก็บกันเลย อุ้ย อุ้ย หักแล้ว จ้า หมู่เดียวกันจ้ะ ตอนนี้ ขายาวๆ เก็บไปทางลงเมือจ้ะ สวยๆ เลย จะเป็นงามให้ บัดสิลงเมือ กันเลย โอ้ย ออกซุ่มกันดีคัก ตาแหล่ก็ยังอยากมาอยู่นำเขาอยู่ อยู่ข้างถนน โอ้ย จะแม่นเพิ่นย่างกาย <laughs> เขาเจ้าย่างกาย เนี่ย ป๊าด ขาแม่ โอ้ย เสียดายเด้ ตาแหล่งามๆ สองดอกจ้า นี่งามคัก อำเภอแม่ใจส่งเข้าประกวดจ้าวันเนี้ย เกือบเต็มตาจ้ะคนเดียวมื้อนี้ หยังวะ เห็ดเผิ้งหยังวะ
เอาขึ้นมาเช้า
เออ เออ เออ
วรรณภาพายาง
วรรณภาพามวลเลยสิโลด
ตอนนี้สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ อ่ะ เอาแบบนี้เลยเนาะ เบิ่งช่องดังค่ะ กับช่อง ช่องดัง <laughs> ช่องดังสองช่องกับช่องน้องใหม่อะแตกต่างกันขนาดเลย
น้องใหม่กับผู้เดียวเนาะ อันนี้ก็สองเนาะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่ใหญ่เด้อจ้ะ ช่องอีสานอหย่างก่อ อีสาน
ครัวอีสานบ้าน
ครัวอีสานบ้านทุ่งกับ
อีสานพาลุยค่ะ ไม้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ติดล้อรถมานำจ้ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
เขาบ่คันคิดค่าซื่อๆ ดอก
วรรณภาแชนแนลค่ะ วรรณภาพาลุยจ้ะ
เอาเนี่ยเอาอะ
<laughs> สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาไหม